สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุน และทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนะคะ หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ มาดูกันซิว่าดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงิน และก็ความรัก คลิปนี้เราจะมาทำนายกันแบบสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกรายละเอียดต่างๆนะคะ สำหรับ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆเนี่ยในคลิปรายเดือนต่อไปนะคะ เริ่มจาก เรื่องการงานก่อนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีเมถุนได้ไพ่ The Tower นะคะ ไพ่ราชินีดาบนะคะ แล้วก็ไพ่ The World นะคะ ช่วงนี้หลายท่านอาจจะลำบากนะคะ อาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงนะคะ กระทันหันเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ บางท่านอาจจะต้องเปลี่ยนงานกระทันหัน ตกงานหรือว่ามีปัญหาค่อนข้างใหญ่ที่จะเข้ามาหรือว่าคุณอาจจะต้องทำงานเพิ่มปรับเปลี่ยนนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ คุณ หลายๆท่านนะคะ ราศีเมถุนอาจจะ มีประสบการณ์ในการทำงานนะคะ หรือว่ามีผ่านประสบการณ์ชีวิตมาพอสมควร คุณก็จะสามารถที่จะรับมือได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เข้ามา บางท่านอาจจะต้องเปลี่ยนงานนะคะ เปลี่ยนจากงานที่เคยทำแบบนี้นะคะ ไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมถุนนะคะ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกี่ยวกับเรื่องการงานให้ผ่านไปด้วยดี หรือว่าให้คุณ สามารถที่จะหาหนทางนะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะ ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงาน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ว่าแนวโน้มปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่เก้าเหรียญนะคะ ไพ่เดอะสตาร์ค่ะ ไพ่ Justice นะคะ ถือว่าดีเลยนะคะ การเงิน ของชาวราศีเมถุน ถึงการงานนะคะ บางท่านอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ Marine Tarot นะคะ คิดว่าคุณจะหาทางที่เหมาะกับคุณเจอนะคะ ทำให้คุณ สามารถที่จะ สร้างชื่อเสียงเงินทองตรงนี้ได้นะคะ เป็นสถานการณ์ที่ดีนะคะ หากใครที่มีคนหยิบยืมเงินนะคะ คุณอาจจะได้รับเงินของคุณในส่วนที่คุณ รอคอยมานานนะคะ คืนตรงนี้ หรือว่าบางท่านนะคะ สามารถที่จะหาหนทางนะคะ หรือว่า มีเงินเข้ามานะคะ จากการทำงานนะคะ หรือว่าการสร้างชื่อเสียงบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีนะคะ เรื่องการเงินของชาวราศีเมถุน ค่ะ จบคำทำนายเรื่องการเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ แนวโน้มความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ คุณได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่ค่ะ ราชานะคะ ถือดาบค่ะ แล้วก็ไพ่เก้าถ้วยนะคะ รู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ ชาวราศีเมถุนที่เป็นคนโสดนะคะ มีทั้งคนที่เป็นเด็กกว่านะคะ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่นะคะ บุคลิกแตกต่างกันเลยนะคะ แต่ในสองคนเนี้ยดูให้ดีนะคะ เพราะว่าในคนที่เข้ามา มีบางคนเหมือนกันที่เป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้ เจ้าเล่ห์นะคะ ถ้าคุณ คุณต้องลองพิจารณาดูอะค่ะ ว่านิสัยของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ หรือบางคนที่เข้ามาอาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะ จริงๆช่วงนี้ชาวราศีเมถุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ค่อนข้างเนื้อหอมนะคะ คนโสดค่ะ เมื่อมีโอกาสเข้ามาให้เลือกก็ลองพิจารณาดูดีๆค่ะ ถ้าคุณคิดว่าใช่นะคะ คุณก็สามารถที่จะสานต่อได้ ถ้ายังไม่ใช่คุณก็ รอก่อนนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะสำหรับ แนวโน้มการงานการเงินความรักของชาวราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ